โอเคนะครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ก็เช่นเคยจะเป็นคลิปสรุปบทเรียนของเรานะครับ ก็หน่วยที่เราเพิ่งเรียนจบไปก็จะเป็นเรื่องปริซึมและก็ทรงกระบอกนะครับ ข้อสอบที่ครูจะออกเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนเช่นเคยนะครับ จะเป็นเรื่องของปริซึมและก็ทรงกระบอกนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบประเภทสี่ตัวเลือกเนี่ยมี สิบห้า ข้อ สิบห้า คะแนนนั่นเอง ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ ก็จะมีเรื่องพื้นที่ผิวของปริซึม สาม ข้อ ปริมาตรของปริซึม สี่ ข้อ พื้นที่ผิวของทรงกระบอก สาม ข้อ แล้วก็ปริมาตรของทรงกระบอกอีก สาม ข้อ เอ๊ะ ไม่ครบ สิบห้า ข้อ ส่วนข้อที่เหลือนั้นจะเป็นอะไรก็รอดูกันเอาเองนะครับ แล้วก็จะมีข้อเขียนอีก สอง ข้อจำนวน ห้า คะแนนนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึม แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ครูจะยกนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างถ้าสมมุติครูบอกว่าจะพูดถึงเรื่องพื้นที่ก่อนอ่ะก่อนอื่นเนี่ยครูจะสรุปสูตรก่อนให้เราจำสูตรให้ได้ก่อน สูตรที่ครูเคยสรุปให้นะครับ ถ้าเป็นการหาพื้นที่ผิวนะครับ พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวเนี่ยสูตรเดียวเลยก็คือ เดี๋ยวครูเขียนใหม่ก่อน อันนี้จะเป็นการสรุปสูตร สรุปสูตรนะครับ สูตรของพื้นที่ผิว สูตรนี้ก็คือ พื้นที่ผิวเท่ากับ สอง คูณกับพื้นที่ฐาน แล้วก็เอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้าง สูตรมันมีอยู่แค่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าในเรื่องของปริซึมนะครับ ในเรื่องของปริซึม ปริซึม พื้นที่ฐาน มันจะขึ้นอยู่กับรูป กับรูปฐาน ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม สูตรก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณ ฐานคูณสูง ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านคูณด้าน ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นกว้างคูณยาว ถ้าเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็เอาไปคูณกับความสูง ทีนี้ก็จะเป็นรูปอื่นๆอีกก็ต่างหากเลย ส่วนของทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกฐานเป็นรูปวงกลม พื้นที่ฐานก็จะเป็น พาย r กำลังสอง โอเคไหมอันนี้คือพื้นที่ฐานนะครับ พาย r กำลังสอง ทีนี้เรามาดูพื้นที่ผิวข้างนะครับ เดี๋ยวครูจะพูดถึงว่าเรากำลังอธิบายอะไรนะครับ อันนี้คือพื้นที่ฐานของปริซึมและก็ของทรงกระบอกให้เป็นสีเขียวไปเลย ต่อไปเราจะอธิบายในส่วนของพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างนะครับ พื้นที่ผิวข้าง มันก็คือ ให้เอาเส้นรอบรูปของฐาน เอาไปคูณกับความสูงของปริซึมหรือความสูงของทรงกระบอกนั่นเองนะครับ slash กอไก่เนี่ยหมายถึงว่าเออหรือของทรงกระบอก ทีนี้เรามาดูถ้ามันเป็นของปริซึมนะครับ ของปริซึมพื้นที่ผิวข้างก็จะได้เป็น ผิวข้างเท่ากับเส้นรอบรูปของฐาน คูณกับความสูงของปริซึม ซึ่งเส้นรอบรูปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปนี้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี้ก็คือทั้งสี่ด้านมาบวกกัน แล้วค่อยเอาไปคูณกับความสูง แต่ถ้าในกรณีที่เป็นของทรงกระบอก มันก็จะได้เป็นพื้นที่ผิวข้างก็จะได้เท่ากับสองพาย r คูณกับความสูงก็คือ h แค่นี้เอง อันนี้คือสูตรนะครับ ต่อไปเป็นสูตรของครูสรุปในหน้านี้เลยแล้วกัน เพราะมันไม่ได้เยอะมาก สูตรของปริมาตร ปริมาตรก็คือพื้นที่ฐาน คูณกับความสูง ซึ่งพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานตัวนี้เนาะ มันก็จะเหมือนเหมือนกับพื้นที่ฐานอันนี้เลย โอเค จำสูตรมาก็พอ โอเคเนาะ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างครูจะยกตัวอย่าง เช่น ถ้าครูบอกว่า ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ มีด้านยาว ด้านละ สอง นิ้ว อ่ะถ้าพูดถึงลูกบาศก์เนี่ยมันจะหมายถึงว่า สี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกบาศก์เนี่ยมันก็คือ นี่เองรูบิกที่เราเล่นนั่นแหละเออ ทุกด้านมันจะยาวเท่ากันก็คือโจทย์กำหนดให้เป็น ด้านนี้สองด้านนี้สองความสูงตรงนี้ก็เป็นสอง โอเค ทีนี้ ถ้าโจทย์ข้อนี้ครูให้หาพื้นที่ผิว แสดงว่าสูตรก็คือ พื้นที่ผิวเท่ากับ พื้นที่ผิวเท่ากับ สองคูณกับพื้นที่ฐาน แล้วก็เอาไปบวกกับพื้นที่ ผิวข้าง ทีนี้ ฐานรูปนี้มันก็คือด้านคูณด้านถูกไหม มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสก็คือด้านคูณด้านแต่ละด้านก็จะเป็น สองคูณสอง เอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างนั้นมาจากเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปแต่ละเส้นมันก็ยาว อ่ะเส้นรอบรูปมันคือเส้นนี้บวกเส้นนี้บวกเส้นนี้แล้วก็บวกเส้นนี้ มันก็จะได้เป็น สองบวกสองบวกสองบวกสอง เพราะมันมีสี่ด้านแล้วก็เอาไปคูณกับความสูง ความสูงก็คือเส้นนี้นี่เองจาก ฐาน ไปถึงฐานนะครับก็จะได้เป็น สอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้ แปดเอาไปบวกกับ สองคูณสองได้สี่เอ่อสองบวกสองบวกสองบวกสองก็เป็น แปด แปดคูณสองได้สิบหก ก็จะได้เท่ากับ แปดคูณสิบ แปดบวกสิบหกได้ ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นอะไรครับพื้นที่จำไว้เลยนะ พื้นที่มีหน่วยเป็น ตารางตารางอะไรโจทย์กำหนดเป็นอะไร ดูโจทย์ให้ดีนะครับว่าโจทย์กำหนดเป็นอะไรถ้านิ้วก็จะต้องเป็นตารางนิ้ว อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าครูให้เราหา ถ้าครูกำหนดมาเป็น อืม สี่เหลี่ยมอะไรดี เอ่อถ้าครูกำหนดเป็น ก็ไปดูนะครับ ครูจะอาจจะประยุกต์มาให้อีก ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกัน ถ้าครูกำหนดรูปมาเป็น รูปนี้ รูปอาจจะมึนนิดนึงนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่าถ้าดูรูปนี้มันคือรูปอะไรเอ่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นคางหมู ถ้าเราอยากให้เป็นคางหมูเราก็ต้องเอาตัวนี้มา มันก็คือคางหมูบวกกับสามเหลี่ยม อืม อ๋อ ตัวนี้มันก็คือคางหมูดีๆนี่เอง มองเป็นคางหมูก็ได้ครับ ก็จะได้ อันนี้ครูจะทำเฉพาะฐานนะ ฐาน ถ้าสมมุติครูจะสมมุติตัวเลขเป็น ห้า สิบห้า หก แล้วก็ เท่าไหร่ดี หก อืม โอเค แค่นี้ก็ได้ แล้วก็ อ่า แสดงว่าตัวนี้ถ้าเราหาพื้น ถ้าเราหาพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานมันก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง คูณกับ ผลบวก ด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณกับสูง ก็จะได้เป็นด้านที่ขนานกันคือ ด้านนี้เนาะ โอเค ก็จะได้เป็น สิบห้า บวกกับ ห้า แล้วค่อยเอาไปคูณกับ หก นั่นคือความสูงของตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น อันนี้ตัดกันก็เหลือ สาม ยี่สิบคูณสาม ก็ได้เป็น หกสิบ พื้นที่หน่วยเป็น ตาราง หน่วยเนาะ ข้อนี้ถ้าไม่ได้กำหนดหน่วยก็คือตารางหน่วย ทีนี้หนูต้องไปดูว่าถ้าตัวนี้เป็นปริซึมมันต้องหายังไงนะครับ สูตรเดิมเลย สูตรเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ต่อไปครูจะพูดถึงเรื่องของ ปริมาตรของปริซึมต่อ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้เห็นเรื่อง ปริมาตรของปริซึม ปริมาตรของปริซึมนะครับ ปริมาตรของปริซึมเนี่ย สูตรก็คือ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูงของปริซึมตัวนั้นเองนะครับ ความสูงของปริซึม ตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติครูบอกว่า สมมุตินะโจทย์โจทย์เลย สมมุติโจทย์บอกว่า พื้นที่ฐานของรูปเจ็ดเหลี่ยม คือเอ่อเท่ากับ สองร้อยสิบ ตารางหน่วย อ่ะ สองร้อยสิบ ตารางหน่วย มีปริมาตร เท่ากับ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์หน่วย จงหาความสูง ถ้ากรณีที่ครูให้มาแบบนี้ สังเกตดูดีนะครับ อันนี้คือพื้นที่ฐาน โจทย์ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีโจทย์หน่อย ตอนนี้เริ่มตาลาย เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าอ่ะ จากนั้นโจทย์ให้หาความสูง เราก็แทนเลย วิธีทำนะครับ วิธีทำ วิธีคิดของเราก็คือ แทนสูตรมาก่อนเลย ปริมาตรเท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูงของปริมาตรของปริซึมนั่นเอง ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมา โจทย์ให้ปริมาตรมาคือ เจ็ดร้อย โจทย์ให้พื้นที่ฐาน เราไม่ต้องไปจำสูตรของพื้นที่ฐานแล้ว เพราะโจทย์ข้อนี้โจทย์ให้มาแล้ว แสดงว่าบางข้อโจทย์อาจจะให้มาแล้ว พื้นที่ฐานก็คือ สองร้อยสิบ เอาไปคูณกับความสูง ซึ่งความสูงเรายังไม่รู้ เราอาจจะแทนเป็น y ก่อน ทีนี้เราต้องการหาค่า y ก็เอา สองร้อยสิบ ไปหาร ศูนย์ตัดศูนย์ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด โอเค แสดงว่าค่า y เท่ากับ สิบส่วนสาม หน่วย ความสูงหน่วยเป็น อ่า ข้อนี้ไม่ได้กำหนดหน่วยก็เป็นหน่วยไปเลย สิบส่วนสาม หน่วยนั่นเอง อันนี้คือให้ดูให้ดี โจทย์บางข้ออาจจะให้พื้นที่ฐานมาแล้ว ถ้าไม่มีก็ให้หาพื้นที่ฐานเอาเองนะครับ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ถ้าครูให้รูปมานะครับ อืม เอารูปอะไรดี อื สมมุติครูให้เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ สมมุติครูให้เป็น สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ ครูให้มาเป็นรูปนี้เลย สมมุติว่านี่คือรูปปริมาตร แล้วก็ครูให้ความยาวเป็น เท่าไหร่ดี อืม สิบ ก็ตรงนี้ก็เป็นสิบ ด้านนี้ก็เป็น แปด แสดงว่าเราก็ต้องหาความสูงของมันก่อน อ่ะแล้วถ้าครูให้ให้หาว่า แปด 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 คือเส้นนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็น ยี่สิบ สมมติอ่ะ สมมติครูให้หาปริมาตรนะครับ ครูให้หาปริมาตร ปริมาตรสูตรก็คือ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูง ของปริซึมนะครับ พื้นที่ฐาน อันนี้ฐานเป็นรูปอะไร ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ใช้สูตร เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แล้วก็เอาไปคูณกับความสูงของปริซึม ข้อนี้ฐานเราเห็นแล้วว่าคือแปด แต่ความสูงเรายังไม่รู้ เราสามารถหาความสูงได้จากสามเหลี่ยมนี้เลย สิบ เส้นนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของแปดก็ได้เป็น สี่ ก็จะได้ อืม ขออภัย ขออภัย ครูขอเปลี่ยนตัวเลขเป็น เท่าไหร่ดี ครูขอเปลี่ยนเป็น สิบหก แล้วกัน สิบหก แสดงว่าเลขตรงนี้ก็ต้องเป็น แปด โอเคนะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ สิบหก ก็คือ แปด อ่ะ เราก็หาทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะได้ตัวนี้เป็น หก แสดงว่าความสูงของฐานก็คือ หก ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือ สิบหก คูณความสูงก็คือ หก แล้วก็ความสูงของปริซึมก็คือจากฐานไปหาฐานเนาะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ อันนี้ก็ตัดกันก็จะเหลือ แปด คูณกันก็จะได้เป็น แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณยี่สิบ สี่สิบแปดคูณยี่สิบ ได้เป็นเก้าร้อยหกสิบหน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะครับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ทนดูอีกนิดนึงนะครับ ทนดูอีกนิดนึง ข้อเขียน ข้อเขียนเนี่ย ครูจะกำหนดรูปมาให้นะครับ ตัวอย่าง ครูจะยกตัวอย่างเนาะตัวอย่างนะครับ ครูจะกำหนดตัวอย่างมาให้ ถ้าครูกำหนดตัวอย่างนี้มาให้นะครับ โอเค แล้วเส้นที่ครูกำหนดก็เป็น ครูสมมติแล้วกันเป็น สอง สอง เจ็ด ห้า แล้วก็ด้านนี้ก็เป็น สิบ โอเค แล้วครูบอกว่าให้หา หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของรูป แสดงว่าพื้นที่ผิวเราต้องดูสูตรก่อน พื้นที่ผิวจะเท่ากับ สอง คูณกับพื้นที่ฐาน แล้วก็เอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างนะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่ฐานนะครับ ข้อนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณกับความสูง แล้วก็ค่อยเอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างก็คือ เส้นรอบรูป เส้นรอบรูป คูณกับความสูง โอเค ทีนี้เราก็ต้องหาให้ได้นะครับ ด้านที่มันขนานกันก็คือสองด้านนี้เนาะ และความสูงก็คือวัดเป็นเส้นตรงจากสองเส้นที่มันขนานกันก็จะได้เป็น ห้าบวก เจ็ด แล้วก็เอาไปคูณกับสอง ก็เอาไปบวกกับเส้นรอบรูปนะครับ เส้นรอบรูปคือ สี่เส้นนี้บวกกันแล้วเอาไปคูณกับความสูง โอเคนะหามานะครับ ก็ได้เท่าไหร่ก็เอามาบวกกัน ก็ตอบเป็นพื้นที่ผิวได้เท่ากับเท่าไหร่ หน่วยเป็น ตาราง หน่วย ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าโจทย์กำหนดให้อะไรมา ต่อไปก็หาปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็คือ พื้นที่ผิวสูตรนะ พื้นที่ผิว คูณกับความสูง พื้นที่ผิวมันก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ จากรูปนะ ผลบวกคู่ขนาน แล้วก็เอาไปคูณกับความสูง อันนี้แค่ของฐาน แล้วก็คูณกับความสูงของปริซึมอีกทีหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง ผลบวกด้านคู่ขนานคือห้าบวกเจ็ด แล้วก็คูณกับความสูงของฐานคือสอง ความสูงของปริซึมคือสิบ ได้ค่าเป็นเท่าไหร่ก็ตอบมา หน่วยเป็น ลูกบาศก์หน่วย โอเค ประมาณนี้เนาะ ให้ดูอีกรอบ ให้ดูอีกรอบ ที่สำคัญคือจำสูตรมาให้ได้ก็พอนะครับ ต่อไป อีกข้อหนึ่งก็เป็นทรงกระบอก ทรงกระบอก ถ้าครูยกตัวอย่างเป็น รูป รูป รูปไหนดี โอเค ถ้าครูให้มาเป็นแบบนี้ ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ รัศมีเป็น ห้า เอาใหม่เอาใหม่ รัศมีเป็นห้าเซนติเมตร เนาะ รัศมีเป็นห้าเซนติเมตร แล้วก็ครูให้ความสูงเป็น ยี่สิบเซนติเมตร ทีนี้ครูกำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ แสดงว่าเวลาเราหา พื้นที่ผิวก็จะได้เท่ากับ สอง คูณกับพื้นที่ผิว บวกกับ เส้นรอบรูป คูณอยู่กับความสูง พื้นที่ผิวของวงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง บวกกับ เส้นรอบรูปก็คือ สอง พาย r คูณกับความสูงก็คือ h เนาะ ก็จะได้เป็น สอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือ ห้า เซนติเมตร ก็เป็น ห้า คูณ ห้า แล้วก็บวกกับ สอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือ ห้า h ก็คือความสูงตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ก้อนนี้ได้เท่าไหร่เอามาวางไว้ ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ เอามาวางไว้แล้วก็บวกกัน ก็จะได้เท่ากับคำตอบหนึ่ง หน่วยเป็น ขออภัยครับ พื้นที่เป็นตาราง หน่วยก็คือเซนติเมตรนั่นเองเนาะ ตาราง เขียนให้เต็มก็ได้ ตารางเซนติเมตร ที่สำคัญคืออย่าลืมสูตรนะครับ ท่องจำมาให้ได้ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาตร ปริมาตรของทรงกระบอก ปริมาตรมันก็คือพื้นที่ฐาน คูณกับสูง พื้นที่ฐานมันก็คือ พาย r กำลังสอง อย่าลืมดูให้ดีนะ อันนี้มันคือ สอง คูณกับพื้นที่ ขออภัยตรงนี้ครูเขียนผิดนะครับ มันคือพื้นที่ฐาน หนูดูให้ดีนะ พื้นที่ฐานคืออันนี้เฉยๆ ที่มันเอาไปคูณสอง เพราะพื้นที่ผิวเนี่ยมันมีฐานอยู่สองส่วน แต่ข้อนี้คือเราคิดแค่พื้นที่ฐานตัวเดียวก็เป็น พาย r กำลังสอง คูณกับความสูงก็คือ h พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r เมื่อกี้คือ ห้า เนาะ มันก็สองตัว h คือ ยี่สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ใส่คำตอบมา หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค แค่นี้เนาะ มีอะไรก็ทักแชทมาถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ